รอบรู้ปีศาจแดงประจำการเช้าวันหยุดเสาร์ที่ ยี่สิบหก สุดสัปดาห์สุดท้ายเดือนกรกฎาคม ก่อนอื่นคงต้องเริ่มต้นจากการส่งความห่วงใยถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่อยู่ในพื้นที่อันตรายจากเหตุปะทะระหว่างประเทศ สับหลอกขอให้ชาวไทยทุกคนได้รับความปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะครับ ไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่มีคิวจะลงสนามเกมปรีซีซั่นเกมที่สองในวันอาทิตย์นี้ และจะเป็นเกมแรกในซัมเมอร์ซีรีส์บนแผ่นดินอเมริกา โดยจะพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดณสังเวียนเมทไลฟ์สเตเดียมแม้ปัจจุบันทีมอาจจะเพิ่งเสริมทัพผู้เล่นใหม่มาได้เพียง สองถึงสาม ราย และแนวโน้มจะเดินดิวต่อไปนั้น มีข้อจำกัดติดขัดบ้าง ทว่าทิศทางทีมที่กำลังดำเนินอยู่ตอนนี้ สื่อต่างประเทศรายงานถึงเชิงบวกในแง่ของบรรยากาศทีม ภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมที่กำลังลงลึกในรายละเอียดการทำงาน ให้กับลูกทีมบนแนวทางการเล่นตามปรัชญาระบบของเขาอย่างจริงจัง ซึ่ง Manchester Evening News ยังคาดคะเนด้วยนะครับว่าในแง่ของตำแหน่งกองหน้า บางทีแฟนบอลอาจจะไม่ได้เห็นการเสริมทัพเข้ามาใหม่ หรือหากจะมีการเสริมจริงก็เป็นไปได้นะครับที่จะเป็นแค่ตัวเลือกรองๆในตลาดเท่านั้น ซึ่งข่าวดังกล่าวนี้ยืนบนพื้นฐานของแนวโน้มที่กุนซือชาวโปรตุเกสอาจคาดหวังจะเดิมพันกับลาสมุสฮอยลุนต่ออีกสักตั้ง เพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าหากจะคิดในมุมของการที่ผู้เล่นตัวสนับสนุนเกมรุกมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งการมาของมาเตอุสกุนยาและไบรอันเอมบูโมมันสามารถชวนให้เชื่อได้ว่ากระบวนการในส่วนของการนำบอลอันตรายเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายไปสนับสนุนคนเป็นกองหน้าตัวเป้าอาจเปลี่ยนแปลงและเข้าทางการเล่นของลาสมุสฮอยลุนมากกว่าที่ผ่านมา ที่สำคัญคือต้องไม่ลืมในแง่ที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีข้อจำกัดเกี่ยวกับการลงตลาดเสริมทัพจากภาวะการเงินที่เอาจริงๆไม่ได้ถึงกับวิกฤต แต่เพราะจุดยืนของฝ่ายบริหารชุดปัจจุบันชัดเจนในนโยบายที่จะดำเนินการให้สอดรับกับสมดุลทางบัญชี เพื่อให้เป็นประโยชน์ในระยะยาวทำให้พวกเขาค่อนข้างระมัดระวังในการใช้จ่ายมากกว่าที่ผ่านๆมา และนั่นทำให้ตลาดรอบนี้โฟกัสเลยน่าจะเทน้ำหนักไปที่ฝั่งขาออกซะเยอะนอกจากนั้นครับคือปัจจัยจากการที่ตลาดรอบนี้การแข่งขันความต้องการในส่วนของผู้เล่นตำแหน่งกองหน้านั้นระอุอย่างมหาศาลจนลากไปสู่เรื่องของค่าตัวย้ายทีมที่ค่อนข้างเฟ้อสูงผิดกว่าปกติสวนทางกับศักยภาพการจ่ายของปีศาจแดงที่ดูจะสู้ตัวเลขในหลายดีลผู้เล่นที่น่าสนใจไม่ได้นั่นเองคือสาเหตุว่าทำไมแนวโน้มที่สุดท้ายแล้วพวกเขาอาจจะลงเอยกับกองหน้าตัวเลือกรองมีความเป็นไปได้มากกว่าตามที่สื่อมีการวิเคราะห์กันไว้ขณะที่กรณีของราสมุสฮอยลุนที่อนาคตยังลูกผีลูกคนเพราะกระแสข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมโดยมีบางสโมสรในกันโชอิตาลีสนใจก็ยังคงมีรายงานออกมาเป็นระยะ Manchester Evening News มีเนื้อหาเชิงตั้งข้อสังเกตที่ชี้การปรีซีซั่นครั้งที่กำลังดำเนินอยู่นี้ถือว่าสำคัญมากๆต่อกองหน้าตัวทีมชาติเดนมาร์กรายนี้เพราะหากย้อนไปตอนปี สองพันยี่สิบสาม ที่เขาเพิ่งย้ายมาตอนนั้นเขาไม่ได้มีช่วงทัวร์ปรีซีซั่นเต็มๆกับทีมเพราะย้ายมาช่วงหลังๆแล้วและที่สำคัญนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาล่าสุดก็ได้รับบาดเจ็บบริเวณแผ่นหลังในเกมแรกของการทัวร์ปรีซีซั่น สองพัน นยี่สิบสี่ ที่พบกับอาร์เซนอลทำให้ขาดเวลาในการเตรียมตัวช่วงก่อนเปิดฤดูกาลกับทีมทั้งสองช่วงปี แน่นอนนะครับว่ามันจะเอามาอ้างถึงการเป็นสาเหตุที่ทำให้เขามีฟอร์มที่ไม่ดีไม่ได้ทั้งหมด แต่ในวงการรับรู้ดีนะครับถึงความสำคัญในช่วงปรีซีซั่นที่นักเตะคนมีส่วนร่วมเต็มๆทั้งเพื่อผลงานที่ดีในแง่ของร่างกายและในแง่ของความเข้าอกเข้าใจ ลึกซึ้งในความต้องการของคนเป็นโค้ชและความเข้ากันกับทีมปรีซีซั่นที่กำลังดำเนินอยู่ตอนนี้เลยถูกมองว่าเป็นช่วงที่ลาสมุส ฮอยลุนต้องพยายามใส่ใจอย่างมาก และต้องใช้ช่วงเวลานี้ที่มีเป็นครั้งแรกแบบเต็มๆกับทีมให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตัวเอง ในบทวิเคราะห์ของ Manchester Evening News ยังลงเพิ่มในส่วนของความเห็นผู้เขียนที่ย้ำว่ามันแน่นอนที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องเสริมตำแหน่งผู้เล่นกองหน้าที่มีประสบการณ์ แต่เช่นกันนี่ก็เป็นช่วงที่บางทีพวกเขาอาจจะยังไม่ควรหันหลังหมดหวังกับลาสมุส ฮอยลุน เพราะเขากำลังจะมีช่วงปรีซีซั่นแบบเต็มๆครั้งแรกกับสโมสร หากเขาไม่โชคร้ายบาดเจ็บระหว่างทัวร์และสามารถแสดงผลงานที่มีหวังออกมาได้ ทำประตูให้เห็นแสดงแนวทางการเล่นที่ดีขึ้น บางทีเขาอาจจะเป็นคำตอบสำหรับคำถามเรื่องปัญหาเกมรุกที่ปีศาจแดงมีจากปีก่อนก็เป็นไปได้เช่นกันครับส่วนฝั่งขาออกล่าสุดมีเพิ่มเติมใหม่ในส่วนของอนาคตลุคชอแบ็กซ้ายวัย สามสิบ ปี กับกระแสข่าวอ้างว่าเจ้าตัวพิจารณาโอกาสในการย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด หากได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามา ซึ่งจากนั้นก็มีกระแสข่าวระลอกที่อ้างความสนใจจากสโมสรลีกซาอุดิอาระเบีย ที่อาจจะเข้ามาเป็นตัวแปรสนใจดึงตัวเขาไปเล่น โดยในข่าวนั้นอ้างตัวของลุคชอก็สนใจโอกาสย้ายทีมไปเล่นและโกยเงินก้อนที่ซาอุเช่นกัน สัญญาปัจจุบันของลุคชอกับปีศาจแดงผูกพันกันถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งด้วยวัยและประวัติอาการบาดเจ็บที่รุมเร้าเรื้อรัง จนทำให้ผู้เล่นที่โค้ชเองก็ไม่ชัวร์ว่าจะได้ใช้งานเต็มเม็ดเต็มหน่วยและต่อเนื่องแค่ไหน ซึ่งนี่คือปัญหาชัดเจนนะครับสำหรับลุคชอ เพราะในแง่ของคุณภาพการเล่นจะดีเข้าขั้นชั้นนำแค่ไหน แต่การที่ไม่สามารถอยู่ในสภาพร่างกายที่พร้อมเป็นทางเลือก ถูกใช้งานได้ตลอดเวลาสักช่วง ทำให้คนเป็นโค้ชเองก็เจอปัญหาเรื่องความไม่ต่อเนื่องในการจัดทีม และหากมองจากบริบทปัจจุบันที่รูเบน อโมริมใช้ระบบหลังสาม มีริมเส้นเป็นวิงแบ็กด้วยวัยของลุคชอก็ไม่น่าจะสามารถยืนระยะในการเล่นบทบาทนี้ได้ เพราะใช้พลังงานสูงตลอดทั้งเกมและทีมเองก็ดึงผู้เล่นฝั่งนี้เข้ามาแล้วถึงสองราย นั่นก็คือแพทริก ลอกู และดิเอโก้ ลีออนนั่นเองครับ หรือถ้าจะมองไปที่ตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งซ้ายที่ลุคชอสามารถตอบโจทย์เล่นได้ด้วย แต่ตัวเลือกที่ทีมมีอยู่ในปัจจุบันก็ค่อนข้างเยอะมากเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิซันโดมาติเนส เลนี่โยโรเองก็เล่นได้ และไอเดนเฮฟเวนเองก็เช่นกันทำให้กรณีอนาคตของลุคชอหากว่ามีข้อเสนอจากทีมใดทีมหนึ่งของประเทศซาอุดิอาระเบีย ยื่นเข้ามาแบบจริงๆจังๆ อย่าว่าแต่ลุคชอเองจะพิจารณา เพราะแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็คงมีการรับไว้พิจารณาปล่อยตัวออก แลกกับเงินสักก้อนมาต่อยอดด้วยเหมือนกัน ข่าวเกี่ยวกับลุคชอยังมีในส่วนที่ Sky Sport รายงานไว้ บอกว่าหากไม่ใช่ตลาดหน้าร้อนนี้ที่เขาจะย้ายออก ก็เป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในช่วงตลาดหน้าหนาวมกราคมปี สองพั พันยี่สิบหก เพราะส่วนสำคัญคือในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับปีศาจแดงล่าสุด หาทางออกร่วมกันไม่ได้ ซึ่งหากเป็นตลาดเดือนมกราคมปีหน้าตลาดฝั่งสหรัฐอเมริกา อาจเป็นทางเลือกที่เจ้าตัวพิจารณาเพิ่มเติม ด้านความคิดเห็นน่าสนใจของกูรูในแวดวง ซึ่งก็มีต่อกระบวนการฝั่งขาออกของปีศาจแดง เริ่มที่แพทเนวินลงไว้ในเว็บไซต์ของ บี บี ซี ระบุถึงผู้เล่นประเภทเดดวูดหรือแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือของตกค้าง ที่ทีมต้องการกำจัดออกในตลาด ซึ่งแพทเนวินระบุว่ามีความสำคัญอย่างมากต่อทิศทางการทำงานตลาดของปีศาจแดง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการตัดสินใจของรูเบน อาโมริมเด็ดขาดถึงขั้นไม่เปิดพื้นที่ให้ผู้เล่นเหล่านี้มาร่วมซ้อมกับทีมหลักแทบจะเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนถึงความไม่เป็นที่ต้องการตัวอีกแล้วของผู้เล่นเหล่านั้นในทีมของกุนซือรายนี้แพทเนวินแสดงความเข้าใจนะครับว่าทำไมกุนซือวัย สี่สิบ ปีถึงเลือกเส้นทางเดินที่เด็ดขาดเช่นนี้ในการทำทีม แต่ขณะเดียวกันแพทเนวินก็มองในมุมกลับครับ และชี้ว่าการตัดสินใจทำเรื่องพวกนี้อาจกลายเป็นดาบสองคมที่ส่งผลตรงกันข้ามได้เหมือนกัน เพราะสิ่งสำคัญที่เป็นประเด็นหนักเลยก็คือผู้เล่นประเภทเดดวูดอย่างอันโตนี่ ไทเลลมาลาเซีย อเลฮันโดกานาโช จาดอนซันโช ล้วนรับค่าเหนื่อยเลทสูงด้วยกันทั้งนั้นและหากพิจารณาในมุมของผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยสูงระดับนี้ แต่ถูกปฏิบัติแบบแข็งกร้าวจากกุนซือคนปัจจุบัน แพทเนวินใช้คำว่าการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมจากมุมมองของคนเป็นผู้เล่นที่โดนกระทำใส่ รวมทั้งคำที่น่าสนใจที่แพทเนวินใช้อีกคำก็คือ นักเตะเหล่านี้ไม่ใช่ฝ่ายที่ร้องขอการย้ายทีม และก็ไม่ได้ทำอะไรผิดในแง่ของวินัย เมื่อภาวะเหล่านี้เกิดขึ้น มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่ผู้เล่นเหล่านี้จะรู้สึกไม่ต้องเร่งรีบตัดสินใจย้ายออก เนื่องจากสัญญากับปีศาจแดงยังมีอยู่ และเป็นสัญญาค่าเหนื่อยสูง หากพวกเขาเหล่านี้ไม่ได้สนใจอะไรมากจริงๆ พวกเขาสามารถยืนกรานปฏิเสธที่จะย้ายออก และอยู่รับค่าเหนื่อยตามสัญญาไปได้เลย เพราะในมุมของการปฏิบัตินั้น สโมสรดูเข้าข่ายผิดสัญญากับฝั่งผู้เล่นมากกว่า สุดท้ายนะครับ แพทเนวินยังระบุด้วยว่ายูไนเต็ดเสียเปรียบมากกับการระบายผู้เล่นออก เพราะอำนาจต่อรองที่จะหมุนให้ดีลเป็นประโยชน์ต่อตนเองนั้นแทบจะไม่มี สโมสรไม่กี่แห่งหรอกที่จะยื่นข้อเสนอมูลค่าสูงๆเข้ามา เมื่อสินค้าที่หมายถึงผู้เล่นของยูไนเต็ดที่ทีมต้องการขาย นั้นเห็นอยู่แล้วนะครับว่าสภาพเสียหายเยอะ และในมุมนี้คือนักฟุตบอลที่ยูไนเต็ดอยากขายทิ้ง ดันรับค่าเหนื่อยที่สูงมากกว่าปกติทั่วไป ผมคิดว่ากระบวนการฝั่งซื้อตัวเสริมทีมตลาดรอบนี้ยูไนเต็ดทำได้น่าประทับใจนะ แต่แน่นอนนะครับว่าพวกเขายังต้องเสริมมากกว่านี้ ซึ่งอาจทำไม่ได้เพราะกำจัดผู้เล่นฝั่งขาออกไม่ได้ตามเป้าที่หวังไว้ต่อที่อนาคตของอเลฮันโด กานาโช อ้างอิงจากข้อมูลที่ อี เอส พี เอ็น ลงไว้ เมื่อคืนที่ผ่านมาล็อบดอสันระบุว่า ผมคิดว่าพรสวรรค์ของกานาโชไม่ใช่ประเด็นปัญหา ขณะที่การตัดสินใจของรูเบน อโมริมในการขับผู้เล่นรายนี้ออกจากทีม ก็เข้าใจได้ในแง่ที่เขาพยายามเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมทีมภายใน นี่เป็นเหตุผลเดียวกับเคสของมาคัส แรชฟอร์ดด้วยเหมือนกัน การที่รูเบน อโมริมมั่นใจว่าการปล่อยกานาโชเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องและทีมเรียกค่าตัวการขายเพียงต่ำๆที่ สามสิบห้ ถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ก็ยิ่งชัดเจนถึงความกระตือรือร้นของพวกเขาที่อยากอำนวยให้เกิดการย้ายออกครั้งนี้ ทั้งที่ราคาสามารถจะแพงได้อีกหากเทียบกับดีลอื่นอย่างแอนโทนีเอลังกาที่ผลงานเหลื่อมกันนิดหน่อยเท่านั้นแต่ย้ายไปนิวคาสเซิลด้วยราคาตั้ง ห้าสิบห้า ล้านปอนด์สิ่งสำคัญคือผมคิดว่ามันเป็นเพราะการปล่อยกานาโชจะช่วยให้ยูไนเต็ดสถานะด้านกฎผลกำไรและความยั่งยืนดีขึ้นมาทันทีแต่ก็มีความเสี่ยงอยู่บ้างในแง่ที่ยูไนเต็ดไม่ได้เจรจาดีลนี้บนพื้นฐานจุดแข็งของตัวเองตามข้อมูลคือบาเยิร์นมิวนิกเคยมีการสอบถามเข้ามาถึงการจะเดินดีลนี้แต่ปรารถนาของตัวนักเตะยังอยากอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปทำให้ยูไนเต็ดก็ต้องรอข้อเสนอที่เหมาะสมที่อาจจะเข้ามาในอนาคตต่อไปก่อนขณะเดียวกันมีการอัปเดตเพิ่มเติมในส่วนของอันโตนีจาก Sky Sport อ้างความสนใจจากสองสโมสรชั้นนำของซาอุดิอาระเบียอยากเซ็นสัญญากับปีกแซมบ้ารายนี้ซึ่งโอกาสที่อันโตนีจะรับข้อเสนอนั้นถือว่ามีเปิดกว้างไม่น้อยนะครับเพราะแม้เจ้าตัวจะอยากไปเรอัลเบติสก็จริงแต่กระบวนการที่ชะงักจากศักยภาพของเรอัลเบติสที่เดินดีลนี้ตามประสงค์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ทำให้ทางเลือกไปซาอุเปิดกว้างแต่หลักๆแล้วตัวนักเตะน่าจะอยากอยู่ในยุโรปต่อไปมากกว่าปิดท้ายที่เนื้อหาน่าสนใจจาก press conference ของรูเบน อาโมริมที่ออกมาพูดคุยผ่านสื่อเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาตามเวลาบ้านเราในวาระก่อนจะพาทีมลงแข่งเกมปรีซีซั่นกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้โดยกุนซือปีศาจแดงออกงานพร้อมกับดาวเตะใหม่อย่างมาเตอุส กุนญ่าซึ่งก็แน่นอนนะครับว่ากับคำถามที่ยังไงสื่อก็ต้องมีถามนั่นคือพึงพอใจแค่ไหนกับการเซ็นสัญญาผู้เล่นใหม่ทั้งสองรายอย่างไบรอัน เอบูโมและมาเตอุส กุนญ่ากุนซือปีศาจแดงตอบแน่นอนว่าผมพอใจมากมันสำคัญมากๆด้วยการเซ็นสัญญาผู้เล่นใหม่ให้เร็วที่สุดเท่าที่สามารถทำได้พวกเขาทั้งสองคนเป็นผู้เล่นที่พิสูจน์ผลงานในพรีเมียร์ลีกมาแล้วมาเตอุสสามารถเล่นในตำแหน่งที่แตกต่างได้และนั่นทำให้ทีมมีความยืดหยุ่นและคล่องตัวมากขึ้นในการจัดทีมต่อด้วยประเด็นเรื่องการเสริมตำแหน่งกองหน้าที่ปีศาจแดงมีในหน้าข่าวโดยคำถามนี้รูเบน อโมริมกล่าวว่าพวกเขาสองคนหมายถึงไบรอัน เอบูโมและมาเตอุส กุนญ่าสามารถเล่นกองหน้าได้อยู่แล้วและเรามีเซอร์ซีกับลาสมุส ฮอยลุนโฟกัสจริงๆคือการทำงานเพื่อพัฒนาการเชื่อมโยงการเล่นระหว่างพวกเขาผมไม่รู้หรอกว่าตำแหน่งนี้จะเป็นของพวกเขาไหมเพราะว่ากันตรงๆก็มีผู้เล่นคนอื่นที่พร้อมสู้เพื่อมันเหมือนกันแต่รวมๆผมพึงพอใจพวกเขาต่างก็ถ่อมตัวและเลือกจะมาอยู่ตรงจุดนี้พวกเขามีทางเลือกอื่นทางเลือกที่มีแชมเปี้ยนลีกพวกเขาอ่านทุกอย่างที่ผู้คนพูดถึงเรื่องของเราและสุดท้ายพวกเขาเลือกเราเมื่อถูกถามต่อเนื่องถึงทีมชุดปัจจุบันที่มีว่าทำให้เขาสะดวกใจและรู้สึกง่ายในการเดินหน้าเข้าสู่ฤดูกาลใหม่หรือไม่ก่อนอื่นเราต้องระมัดระวังอย่างมากเวลาเราเซ็นผู้เล่นใหม่เข้ามาถ้าเราต้องเริ่มฤดูกาลด้วยทีมตอนนี้แน่นอนว่าผมแฮปปี้เพราะผู้เล่นทุกคนคือกลุ่มคนที่เต็มใจจะมาอยู่ตรงนี้จริงๆขณะที่ประเด็นเรื่องของลุคชอที่มีข่าวเรื่องย้ายทีมตัวกุนซือวัย สี่สิบ ปีกล่าวว่าเขาเป็นผู้เล่นระดับ World Class และคุณสามารถรู้สึกได้เลยถึงรายละเอียดเล็กๆเขาเป็นผู้เล่นชั้นยอดและเขาก็จะมีการแข่งขันในตำแหน่งแน่นอนกับฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ขณะเดียวกันอีกคำถามที่ไม่ถามไม่ได้สำหรับสื่อคือประเด็นเรื่องของผู้เล่นฝั่งขาออกที่เต็มไปด้วยปัญหา และส่วนมากมาจากความประสงค์ของรูเบน อโมริมเองที่ตัดพวกเขาเหล่านั้นออกจากทีม คำตอบก็คือ ผมคิดว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญ ผู้เล่นต่างมีเหตุผลของตนเองและแตกต่างกันออกไป บางคนต้องย้ายเพื่อหาทิศทางในทีมใหม่ ส่วนบางคนแสดงออกชัดว่าอยากหาความท้าทายใหม่ๆ สิ่งที่เราทำก็แค่ปล่อยให้พวกเขาได้ตัดสินใจกันเองเลย สมมุติพวกเขาอยากอยู่ในจุดที่คิดว่าต้องกลับมาสู่ทีม พวกเขาก็จะทำ เพราะยังไงสุดท้ายแล้วพวกเขาก็คือผู้เล่นของสโมสรเราเจสันวิลค็อกมีตัวเลขราคาสำหรับผู้เล่นเหล่านี้แล้ว ผมเข้าใจแค่ว่าสโมสรอื่นที่อาจสนใจ คงรอจนถึงช่วงท้ายๆของตลาด ส่วนผมผมพร้อมรับผู้เล่นกลับ พวกเขาจะมีการแข่งขันภายในที่มากขึ้น เพราะถ้าพวกเขายังฝันถึงฟุตบอลโลก พวกเขาก็ต้องขวนขวายหาทางลงเล่น ขณะเดียวกันในส่วนของตำแหน่งการเล่นที่มีการคาดการณ์เกี่ยวกับบรูโน่ แฟร์นันเดส ว่าซีซั่นหน้าเจ้าตัวอาจถูกจับมายืนมิดฟิลด์กลางสนามเป็นหลัก รูเบน อโมริมกล่าวว่าก็เป็นไปได้ และบรูโน่เองก็สามารถทำได้แน่ เราเปลี่ยนแปลงได้ตลอดในเกม แต่หลักๆแล้วเรานิยมบรูโน่ในตำแหน่งหมายเลขสิบมากกว่า บางครั้งที่เขาเล่นหมายเลขสิบ เขาพาตัวเองลงมาหาบอล แล้วทำให้ตำแหน่งหมายเลขสิบหายไปจากในสนามของเรา แต่เขาเล่นในแดนบนตรงนั้นได้ปิดท้ายที่มาเตอุส คุนญ่าที่มานั่งออกงานร่วมกับกุนซือใหม่เป็นครั้งแรกในการคุยกับสื่อ และคำถามหลักๆเกี่ยวกับความรับผิดชอบของการเป็นผู้เล่นตัวความหวังใหม่ของสโมสร ที่ถูกคาดหวังในหลากหลายด้าน ทั้งการช่วยให้ทีมมีประตูมากขึ้น ไปจนถึงความกดดันของการมาเล่นให้กับสโมสรในระดับที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม โดยเจ้าตัวตอบดังนี้ผมคิดว่ามันคือส่วนสำคัญของเกมฟุตบอลแน่นอน ผมจะพยายามทำในสิ่งที่มันจะช่วยเหลือทีม อย่างการทำประตู ผมมาที่นี่ผมเข้าใจว่าเพราะอะไร ผมถึงมาอยู่จุดนี้ และผมหวังว่าผมจะทำในสิ่งที่ดีที่สุด และสุดความสามารถของผม ความกดดันที่มาพร้อมกับการได้เป็นผู้เล่นของยูไนเต็ด ผมถือว่าเป็นเกียรติและมีสิทธิพิเศษนะ เมื่อตอนที่รูเบนเข้ามาหาผมและพูดเรื่องโปรเจกต์ของเขา ผมรู้สึกได้ถึงความท้าทายของมัน และเป็นความท้าทายที่ผมต้องการด้วยยูไนเต็ดต้องกลับไปสู่จุดที่ควรอยู่ และผมปรารถนาจะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนั้น ผมไม่เคยคิดเรื่องว่าจะต้องทำอะไรให้สมบูรณ์เพียงลำพัง ผมแค่ต้องช่วยทีม ผมสบายมากๆกับการมาอยู่ตรงนี้พร้อมความกดดัน และผมหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น ผมพูดได้ว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคือความฝันของผมมาเสมอ และผมบรรลุความฝันนั้นแล้วในตอนนี้ บอสมีส่วนสำคัญทำให้เกิดขึ้น เขาพูดคุยกับผมและทำให้เรื่องมันง่ายมาก กับการที่ผมจะเลือกมาทางนี้